สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะ ราคาน้ำมันดิ่ง ลากความคาดหวังเงินเฟ้อ ยิวพันธบัตร และตลาดหุ้นลงไปด้วยกัน ตอกย้ำคำเตือนของนักกลยุทธ์ KTAM เมื่อวานว่า ยิวพุ่งขึ้นมาเยอะมากแล้ว Growth to Value Sector Rotation หุ้นกลุ่มตามพลิกขึ้นนำ ดำเนินมาเกือบ ห้า เดือน นานมากค่ะสำหรับเกมฉาบฉวยบนมุมมองเงินเฟ้อตามวัฏจักรระยะสั้น ขณะปัจจัยเชิงโครงสร้างระยะยาวบ่งชี้ไปในทางเงินเฟ้อต่ำ จึงอาจจะยุติลงเมื่อใดก็ได้แล้วหลังจากนั้นค่ะนักลงทุนคงหันกลับไปสนใจพื้นฐานการเติบโตระยะยาวของแต่ละธุรกิจ ณ ราคาเหมาะสมภายใต้เงื่อนไขใหม่ Discount Rate สูงกว่าปีที่แล้ว เราเชื่อว่ากองทุนสไตล์ Growth and Quality ซื้อการเติบโตสมราคาหรือ Growth at Reasonable Price น่าจะโดดเด่นหลังการปรับฐาน ซึ่งทำให้นักลงทุนมือใหม่ทรมาน แต่ผู้มีประสบการณ์รู้สึกเฉยๆ ครั้งนี้ยุติลงค่ะ ไอ พี โอ ผ่านไปแล้วสำหรับ เค ที Climate เราขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุน โดยกองทุนจะซื้อได้ปกติตั้งแต่วันจันทร์หน้า ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไปค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM ตั้งใจวางตัว เค ที Climate เป็นหุ้นโลกในพอร์ต เพราะมีการกระจายดีในแง่ภูมิศาสตร์ และเชื่อว่าธุรกิจที่สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสิ่งแวดล้อม กำลังได้รับลมหนุนทั้งเงินลงทุนจากภาครัฐ รวมถึงกฎระเบียบที่นำมาใช้ขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย Climate Change อีกกองทุนที่ใช้เป็นแกนพอร์ตหุ้นต่างประเทศค่ะ เน้นเข้าต่อเนื่องได้เลยช่วงนี้ คือระยะสะสม ซื้อสบายได้ราคาดี เค ที Asia Growth ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่จุดสองห้า จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เก้าหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งแคบค่ะ ดัชนีเคลื่อนไหวทั้งในแดนบวกและลบ โดยรับแรงหนุนเล็กน้อยจากผลการประชุมคณะรัฐมนตรี ที่มีการกระตุ้นการท่องเที่ยว โดยการอนุมัติเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม และทัวร์เที่ยวไทยค่ะส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นที่ สามสิบบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยเงินบาทอ่อนค่าจากช่วงเช้าหลังมีโฟลว์ซื้อดอลลาร์ ซึ่งผิดจากที่คาดการไว้เพราะ bond yield ปรับตัวลงเอเชียกันบ้างค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลงที่ระดับต่ำสุดในรอบ สอง สัปดาห์ เนื่องจากนักลงทุนมีความกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน หลังจากชาติตะวันตกร่วมกันคว่ำบาตรเพื่อลงโทษจีนกรณีละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวอุยกูร์ในซินเจียงค่ะ นิกเกอิปิดที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้าสอง จุด ลบ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับข่าวชาติตะวันตกพร้อมใจกันคว่ำบาตรจีน นอกจากนี้ตลาดยังคงได้รับแรงกดดันจากความกังวลที่ว่าจีนจะใช้นโยบายควบคุมเศรษฐกิจค่ะ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสี่ร้อยสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงเมื่อคืนนี้ค่ะ เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโควิด สิบเก้า ได้ฉุดหุ้นในกลุ่มสายการบินและกลุ่มโรงแรมดิ่งลงอย่างหนัก นอกจากนี้นักลงทุนยังกังวลว่ารัฐบาลสหรัฐอาจจะปรับขึ้นภาษีเงินได้นิติบุคคล เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเก้าร้อยสิบจุดห้าสอง จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพัน สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวลงเมื่อคืนนี้ค่ะจากระดับสูงสุดในรอบหนึ่งปีเนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการระบาดรอบใหม่ของโควิด สิบเก้า และการประกาศล็อกดาวน์อีกครั้งในเยอรมนีซึ่งจะส่งผลให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเป็นไปอย่างล่าช้า ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้าจุดสามศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟุตซี่ร้อยปิดที่ หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสองจุดศูนย์สอง จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากที่คุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดและคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐได้แสดงมุมมองเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจต่อคณะกรรมาธิการการบริการการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรเมื่อคืนนี้ค่ะส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดทรุดตัวลงกว่า หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้ปิดที่ ห้าสิบเจ็ดดอลลาร์เจ็ดสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล โดยราคาน้ำมันดิบได้เข้าสู่เขตปรับฐานแล้วเนื่องจากความกังวลที่ว่ามาตรการล็อกดาวน์ครั้งใหม่ในยุโรปและความล่าช้าในการกระจายวัคซีนจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน นอกจากนี้ค่ะราคาน้ำมันยังคงถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์ด้วยส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะลงไป ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หกสิบดอลลาร์เจ็ดสิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรลค่ะสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงเมื่อคืนนี้ค่ะโดยรับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์รวมทั้งถ้อยแถลงของคุณโจมพาเวลประธานเฟดและคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐโดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมในเดือนเมษายนลงไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าดอลลาร์สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะและนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะและในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ